สวัสดีจ้าพบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่านะคะ สวัสดีสวัสดีมากันแล้วยังเอ่ยมาดีใจปลื้มใจกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อได้รถป้ายแดง บี เอ็ม ดับเบิลยู แหมเป็นของขวัญวันเกิดเมื่อคืนใครดูไลฟ์สดบ้าง เออ บี เอ็ม ดับเบิลยู พ่อบอกนี่ช่างออกช่างกำลังทำรถอยู่นะ <laughs> เหรอเออในโอ้ยดีใจน้ำผู้ใหญ่บ้านเด้ตื่นพ่อก็ตื่นมื้อเช้านี่เบิ่งกันไลฟ์สดว่าแม่นฮอดตีหนึ่งกว่าตีสองกำลังว่าสิหดน้ำต้นไม้พี่น้อง ฝนก็สิตกอยู่ดอกแต่ว่าต้นนี้มันแห้งๆแหมแล้วสิมาหดน้ำต้นไม้ ค่ะ ตื่นยามมื้อเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วแล้วก็เคลียร์เบิ่งโทรศัพท์โอ้ยเห็นเขาเจ้าโพสต์บึ้มบึ้มอยู่ เห็นแพ้วพ้าวโพสต์เห็นอันในอัน อ่าช่อง YouTube อุ้ยดีใจนะเพิ่นเมื่อคืนนี่เบิ่งน้ำจนน้ำตาไหลแม่โอ้ยดีใจหลาย ดีใจหลายสวัสดีสองล้านคนดูค่ะ สวัสดีคุณพ่อลูกชายน่ะได้รถเด้อคุณพ่อรอดมาเข้ามาดูสวัสดีโบกมือทักทายจ้าพ่อผู้ใหญ่บ้านก็มาดูสวัสดีโอ้ยลูกชายคือหมานเนี่ยเนาะลูกชายนี่เนาะวันเกิดเกิดเดียวกันเดือนเดียวกันกับคุณพ่อเลยเนาะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆปังๆจ้าคุณพ่อรอด <laughs> อันอยู่บ้านพึ่งก็เป็นอู่ซ่อมรถนี่แหละจ้าบ้านกำลังเฮ็ดรถอยู่ ซ่อมรถอยู่เนี่ย อันเจ้าของก็หดน้ำต้นไม้ สวัสดีค่ะสวัสดี โอ้ยเบิ่งไลฟ์สดม่วนหลายเมื่อคืนนี่ทั้งครูจิ้นทั้งอันชอบดีทุกอันอุ้ยเงินลอยจะมันคุ้มค่าซะ อันยังมาอัน ซื้ออัน ของมาขายทั้งอันคอลลาเจนทั้งกาแฟทั้งแป้งพับ หลายหมื่นว่าแม่นแห่แสนผลบ่เมิดเงินบัดนี้บ่มีเงินซื้อของขวัญวันเกิดให้ผู้ใหญ่บ้านเลยว่าอัน อย่าฝ่าวเด้อถือเลขซะก่อน จัดแล้วเรามื้อเช้านี่มีอันคนขายอันเคาะถนนแก๊กๆแล้วตาบอดแล้วมาเอามามีพอดีแม่หนึ่งสองหกหนึ่งหกสองอย่างน่ะแม่พึ่งก็เลยเอาไว้อยู่ลอตเตอรี่ซื้อไว้เด้อแฟนคลับ แฟนคลับอัน ผู้ใดบ่ทันได้จัดอัน เพื่อรถป้ายแดงผู้ใหญ่บ้านไฮโซ เออ อุ้ยสะอ่อนผู้น่ะอยู่เพื่อนกับซ่อมรถอยู่อันนี้ยี่ห้ออะไรพ่อโตโยต้าอะไรพ่อ อันนี้ยาลีดเออกำลังซ่อมยาลีดอยู่ หดน้ำต้นไม้กับพองกัน พุ่นน่ะอุ้ยสิถือเลขอีกอยู่ดอกบ้างแน่ล่ะ อุ้ยดอกไม้ดอกไม้ดอกไหลดอกไม้ดอกไหลพุ่นน่ะ อันดอกไม้ออกดอกย้ำใดนี่ถือเลขดีดีได้แม่พึ่งน่ะอีหลี ถือเลขดีอยู่แต่ว่าถือเลขเขาก็ต้องทำบุญน้ำเดเดี๋ยวถือรางวัลใหญ่ๆเสียน หาเงินเตรียมทำบุญนั่นผู้ใหญ่บ้านสิบวชกับอันเพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่ สิได้เตรียมของขวัญหรือว่าสิเตรียมเงินไปทำบุญ ร่วมบุญร่วมกุศลนำเพิ่นเนาะอุ้ยคนอย่างว่าอั่นแต่สะอ่อนแท้ ฮักครอบครัว ดูแลครอบครัวดูแลญาติพี่น้องพ่อแม่เป็นเด็กน้อยกตัญญูเนาะอุ้ยติดตามนั่นแหละแม่ผึ้งติดตามจนว่ามาขายของนำเพิ่นจนว่าเบิง เป็น เอฟ ซี ตั้งแต่เพิ่นอยู่ฟินแลนด์เพิ่นเบิงเพิ่นว่ามันสามสี่ปีแล้วบ่แม่ผึ้งตามผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่เออ แต่กี้ก็บ่มีรายได้อีหยังเด้ มาขายของนำเพิ่นนี่ล่ะ แต่กี้ไอติมผ่านหน้าบ้านฮอดสิบ่มีเงินซื้อให้ลูกกินบ้านก็เซาเขาก็ซื้อแฟนก็หาเงินคนเดียวเนาะโอ้ย ผู้ใหญ่บ้านอยู่เจ้าสิมานั่งอันเคลียร์โทรศัพท์เล่นให้หยังมาเอาของนำข่อยไปขายละแม่ว่าซั่น ก็เลยขายนำเหล้าแรกๆก็บ่มีเงินดอก อันโควิดนั่นล่ะ หลวงเพิ่นให้อันเท่าใดห้าพันหรือหมื่นหาอหยังตอนนั้นเอาเงินตัวนั้นไปซื้อโทรศัพท์ตะกี้โทรศัพท์ก็ห่างๆแหม เออ โทรศัพท์ก็ห่างๆได้เงินมาซื้อโทรศัพท์ซื้ออันดีท็อกซื้ออันแป้งซื้อหยังนำเพิ่นมาขายพอเล่นลืมตาอาปากได้จักหน่อยโอ้ยจะแม่นดีหลายผู้ใหญ่บ้านดีใจปลื้มใจโอ้ยดีใจค่ะคุณนัดดาเนาะร้องไห้เลยแบบน้ำตาไหลเลยอ่ะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะได้เงินไป เป็นของขวัญเงินเงินที่แพรวพราวให้น่ะเป็นดึงออกมาเป็นสายเป็นสายโอ้อันนี้แหละมั้งของขวัญวันเกิดว่างั้นแต่ก็นึก น่าจะมีเซอร์ไพรส์นะน่าจะมีเซอร์ไพรส์น่าจะน่าจะได้นะ รถเบนซ์เพราะว่าไม่รู้ อยากให้ได้ไหมคุณนะพี่น้องหน้าสดเด้อ หน้าสดอันปากแดงเป็นน้ำเอฟบ่เออ เออสวัสดีอภิรุจีทักทายวันอาทิตย์ เออ ทักทายวันอาทิตย์ขนลุกไม่หายกลับไปดูอันไลฟ์สดซ้ำอีกนะพี่น้อง ได้รถบีเอ็มแม่อู้ปั่นเจ้าของได้น้ำดีใจบักคักกินกาแฟคนเด้อบาทนี่ เขาก็ตื่น ดีใจอู้ดีใจดีใจน้ำตาไหลดีใจน้ำนองเขาไหมโอ้โห แฟนคลับนี่กรีดว่าสั่น สวัสดีพี่รุจีกินกาแฟ กินหมดแล้วยังกาแฟน่ะ หมดแล้วมาสั่งได้เด้อ <laughs> เอาเอาเอานี่เด้อกาแฟพี่น้อง กาแฟผู้ใหญ่บ้าน ฝนที่จังสิตกนี่ตอนนี้ยุตู้กดน้ำห้อนอยู่ อัน อยู่ตู้กดน้ำห้อนอยู่ไสลานกล่องมันอยู่ทางไหนหรอโอ้กล่องมันอยู่ทางนี้ เออเหลือซองเดียว <laughs> เออเดี๋ยวส่งไปให้กิน <laughs> สั่งมาสั่งมา กาแฟพร้อมส่ง สามกล่องส่งฟรีจ้า กาแฟนาริตะสามกล่องส่งฟรีหนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะกาแฟควบคุมน้ำหนักลดหิวอิ่มนานเผาผลาญเร็วนะจ๊ะตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศอู่ซ่อมรถ อู่ซ่อมรถช่างโต้งแลนด์โรเวอร์นะจ๊ะ ซ่อมได้ทุกยี่ห้อจ้า เออเทื่อนึงอันผู้ใหญ่บ้านเคยทักมาเด้ว่าอันบ้านแม่ผึ้งเป็นอู่ซ่อม ถบอกว่าสั่นคล้ายๆเพิ่นอยู่ในกรุงเทพนี่แหละบัดนี้เพิ่นเลยเมื่อเมื่อเที่ยวนั้นน่ะเพิ่นเลยไปอุดรเพิ่นไปธุระอุดรล้อรถถือกลากแหมรถอัน ฟอร์จูเนอร์คันนั้น เกือบมันเพิ่นเอาอันฟอร์จูเนอร์มารอรอใส่ให้บริการผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่เอาเงินน้ำดอก <laughs> บริการฟรีบัดนี้เพิ่นว่าบ่เอาเงินเพิ่นก็สิบ่มาอีกแล้วเนาะ <laughs> รออยู่รออยู่กินกาแฟจ้า กินกาแฟนาริตะเมาม้อยพี่น้องพี่น้องพี่น้องดีใจหลาย ดีใจหลายหุ่นน่ะมันนั่งอยู่หน้าบ้านนั่นต้นบักม่วงหาวบักน้าโฮกันยังยังอยู่เด้อผู้ใหญ่อยากได้ ดีใจแล้วเนาะ ผู้ใดบ่ดีใจเนาะ เออมาตอนแรกอันน้องนาริตานั่นก็ ขึ้นมาเป่าเค้กนะพอบ่ฮ้องบ่ไห้แม่พี่น้องบ่ฮ้องบ่ไห้ผู้ใดบ่ได้เบิ่งมีแม่พึ่งสิเว้าให้ฟังบรรยากาศสำหรับคนที่อยากเบิ่งน่ะ เบิ่งย้อนหลังได้พี่น้องซื้อตั๋วไปเบิ่งย้อนหลังได้เออตั๋วร้อยเดียวคุ้มค่าคุ้มค่าทั้งหัวทั้งปื้มทั้งแบบโอ้ยหลากรูปหลากรถอันทีมแอดมินทีมหยังขึ้นมาแสดง อันร้องเพลง โอ้ยม่วน ได้เบิ่งดีกว่าอันเพิ่นจ้างเพิ่นจ้างไปเล่นน้ำบ้านเพิ่นจ้างไปเล่นน้ำบ้านยังอัน แสนห้าพุ่นเด้อเป็นแสนพุ่นเด้อเพิ่นจ้างไปเฮาจ้างไปเล่นอันนี้เฮาร้อยเดียวแหมรอบสิบสามก็สิซื้อไว้อยู่เด้อ <laughs> รอบที่สามก็ซื้อได้อยู่เด้ออู้ยดีใจดีใจดีใจมากๆเลยพุ่นน่ะบรรยากาศหน้าบ้านแม่ผึ้งได้นี่ บรรยากาศหน้าบ้านแม่ผึ้งอยู่แถวไหนคลองสองจากคลองสองปทุมธานี คลองสอง อ่า รังสิตปทุมธานี จ้าม่วนคักเห็นไหมพี่ก้อยบอกม่วนค่ะม่วนม่วนม่วนดับเบิลม่วนผู้ใดบ่ทันได้ซื้อตั๋วไปซื้อย้อนหลังเบิ่งเด้อ น้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงปลื้มดีใจน้องนาริตาขึ้นไปเป่าเค้กน้ำพอ ญาติไหมน้ำพอโอ้ยสะเม็นม่วนคักซะมันบ่ได้เลิศหรูอลังการดอกเว้ยอย่างแต่ว่า ความว่ามันเป็นคือจังเฮาได้มีส่วนร่วมร่วมฉลองวันเกิดร่วม ร่วมยินดีร่วม ปาร์ตี้กับวันเกิดผู้ใหญ่บ้านน่ะแหมเออมันเลยมีความสุขแหมเมื่อคืนนี่โอ้ยเบิ่งจบแล้วก็ยังอันกดเบิ่งวนย้อนหลัง มีความสุขกินกาแฟ <laughs> มีความสุขจริงๆเพื่อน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 ๆมันอิ่มเอมมันอิ่มเอมเพราะเพราะเห็นแบบอู้เขาฮักกันเนาะเขาเขาฮักกันเราผู้ใหญ่บ้านก็สมควรได้ป้าดสิบล้านคนดูมาเบิ่งหลายแท้บาทนี้ ปลื้มยังว่าปลื้มดีใจดีใจปานว่าเจ้าของได้รถบีเอ็มน้ำซื้อและละเชื่อได้รางวัลที่หนึ่งนะเพิ่นไป search เบิ่งพี่น้องไป search เบิ่งคันนั้นน่ะว่ามันสี่ล้านกว่าพุ่นบอกพี่น้องสี่ล้านอันดาวก็มันดาวเป็นแสน อีหลีอือ แล้วพาว่าดาวไฮเออเนาะคุณน่ะพี่จอม <laughs> พี่จอมว่าว่าเมื่อคืนยังมีคนด่ามาอยู่ ซื้ ทำไมรถเยอะแล้ววะสันไม่สมควรซื้อพะนะไปด่ามาเขาอย่าไปด่ามามันเป็นความสุขมันเป็นความที่ว่าผู้ใหญ่บ้านแล้วสมควรได้เบิ่งแล้วหักครอบครัวเบิ่งแล้วเฮ็ด น้ำน้ำพีน้ำหนองเบิ่งแล้วอุ้ยเราแก่ย่ายถวด เราพาย่ายถวดไปเบิ่งเงินสวนเบิ่งอย่างโอบามาละสิให้ดีใจนะเพิ่นโอบามาละสิให้ อีหลี เออสมควรได้น้องวันสมควรได้แม่นทั้ง ทั้งเบิ่งทั้งมวนทั้งหัวหัวคู่จิ้นก็ทอกัน เนาะพี่จุ๋ม หัวคู่จิ้นก็ทอกันอันงัดเก้าอี้ดนตรีน่ะแม่ ว่าสิว่าเป็นช็อตช็อตกันค่าแต่เราซับไอซับมาสนไปสนมาขอโทษท่านผู้ชมหลายๆสิบห้าล้านคนดูฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสิบห้าล้านคนดูนี่เด้อกาแฟนาริตะ อีหลีเว้านัวหัวมวนดีใจทั้งเว้าทั้งน้ำตาคอเห็นบ่นี่ดีใจน้ำนองเขา ดีใจดีใจว่ามันเจ้าของได้เอาเองเออเว้าช็อตแรกสำหรับคนที่บ่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วไปเบิ่งช็อตแรกบ่ อัน ก็เบิ่งข่าวๆเที่ยวเบิ่งเที่ยวออกเด้เห็นแต่ว่าเพิ่นเอาเค้กมาเป่าเนาะ เออ อีหลี เพิ่นหาได้เพิ่นก็ได้แล้วเนาะแม่น สมควรสมควรได้เพราะหยังคนทำมาหากินแหมหันเพิ่นนั่งอยู่ซื่อเพิ่นนั่น เฮ็ดอัน อันแนวผิดกฎหมายสิเออเฮาจังบ่ได้ยินดีนำเพิ่นอันนี้เพิ่นทำมาหากินบริสุทธิ์ซอยเหลือทีมงานซอยเหลือ ซอยเหลือโตแทนซอยเหลือทีมงานให้ทุกคนมีอาชีพมีรายได้เบิ่งแน่บ้านหินเหล็กไฟนั่นเป็นยูทูบเบอร์สิเบิดบ้านแล้วเอออีหลี ดีใจนะมันช็อตอัน น้องพี่จุ๋ม ช็อตน้องนาริตาขึ้นไปเป่าเค้กน้ำพอน่ะแม่ญาติไหมน้ำแม่น่ะแม่บ่ให้จักเม็ด เออหูจักความอันแพ้วพ้ายังว่าอันขึ้นไปร้องเพลงให้ไห้กะไห้เออจังหวะบ่ให้ไห้กะอู้ขนาดเขา happy birthday กันเสียงดังยังบ่ไห้อยู่อีหลีเออโอ้ย ว่า มองไปก็อีหลีได้ดิน้ำตายังคออยู่นี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้อง อืมพี่จุ๋มว่าแพรวพราวภรรยาแห่งชาติอีหลีผู้ใหญ่บ้านกับสามีแห่งชาติผู้ใดใดผู้ใหญ่บ้านไปโชคดีสุดๆเลยอีหลีคนทำมาหากิน หักครอบครัวเบิ่ง เออรักเดียวใจเดียวรักครอบครัวนี่หาอีกยากเด้อพี่น้องอีหลีสวัสดีแม่อองค่ะสวัสดีสิบเจ็ดล้านคนดูยูฮูยูฮู ร้องแห้งร้องหยังเนาะ วันนี้อัน พอวันนี้เพิ่นเปลี่ยนสูตรมาให้ผู้ผู้ใหญ่บ้านอันล้ำเตยล้ำหมอล้ำอีหยังบทบทที่เพิ่นซ้อมมาน่ะแหม่ ร้องไปประโยคเดียวรถอันป้ายแดงแหวกทั้งอันเพิ่นเอาทั้งสองเอาโต๊ะแม่แอนน่ะนั่งตันไว้เด้พอรถมานั่นอันยกยกโต๊ะกลมโต๊ะจีนแม่แอนนี้เออ รถก็บึ้นมาผู้ใหญ่บ้านร้องเสียงสั่นร้องเพลงบ่ออก อีหลีทั้งเว้าทั้งกินกาแฟนะลิตา เออผู้ใดเบิ่ง เนาะ คือ สิตื่นเต้นค่ะน้องตื่นเต้นตัวเนาะโอ้ยมาเป็นเจ้าของได้เองคุณเราพี่ที่จุ๋มเอ้ยแล้วสมควรได้เออแม่นคือแม่พึ่งว่าแม่เบิ่งมือคืนดีใจน้ำผู้ใหญ่บ้านความสุขทางใจ ความฝันของลูกผู้ชายรางวัลของคนทำงานสร้างครอบครัวนั่นเห็นบอแม่นวลจันทร์แม่นวลจันทร์คนบ้านเดียวกันกับหนูเด้อกาฬสินธุ์เด้อหนูกับคนกาฬสินธุ์เอออีหลี ดีใจตื่นเต้นน้ำหนูว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็เป็นอย่างซันเห็นแต่คอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ก็มีความสุขแล้วอีหลีจ้าขอหัวใจ love love จ้า ขอหัวใจ love love ใครเนาะหัวใจมา ใครเนาะหัวใจมาแม่ยูนหรือเปล่า จริงๆด้วยคุณแม่ประยูนสวัสดีค่ะคุณแม่ประยูน ปลื้มเนาะปลื้มกับ ปลื้มกับ ผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราวเนาะโอ้ สวัสดีสิบสี่ล้านคนดูแม่กุ้งก็กำลังอยู่สวัสดีค่ะแม่กุ้ง ปลื้มยังวะมาเว่าพื้นนั่น ผู้ใหญ่บ้าน วันเกิดอยู่ดีใจหลายดีใจน้ำนองดีใจดีใจ คนสมควรได้คือแพรวพราวว่านั่นล่ะแล้วก็เบิ่งคลิปแพรวพราวอัน ไปจัดอันของเซอร์ไพรส์หูความลับตั้งแต่น้องเอกับน้องตาล กับน้องนาริตะเออเพิ่นไปเพิ่นไปลักรับรถกันอยู่ห่างแล้วเพิ่นก็ให้มาส่งรถอีกหมู่บ้านหนึ่งน้องเอเป็นคนขับมา น้องเอเป็นคนขับอืมไปเบิ่งไปร้อยเบิ่งคลิปแล้วกาแฟผู้ใหญ่บ้านไปสองร้อยกล่อง เสื่อน เพราะว่าเขาต้องจ่ายเงินสดเนาะ ซื้อกาแฟผู้ใหญ่บ้านคุณน่ะเพิ่นมาส่งท่านได้แกะอยู่พี่น้องนี่นี่ท่านได้แกะอยู่กาแฟนาริตาสองร้อยกล่องเดียวอยู่นี่นี่ กาแฟนาริตาผู้ใหญ่บ้านสองร้อยกล่อง อัน โอนเงินไปซื้ออันคอลลาเจนอีก ห้าสิบกล่องว่ามีแอดมินตอบแอดมินพาไปขึ้นเวทีอยู่ตีหนึ่งกว่าเขาจังมาตอบ ผู้ใดเสี่ยวคอลลาเจนก็บอกเด้อแม่พึ่งคอลลาเจนน่ะนาริตาแม่พึ่งก็มี จ้า คอลลาเจนก็มี สนุกสนานแม่นอีหลีจ้าดีใจน้ำนองบิ๊กคุณน่ะคุณจันทาสืบสุนทรแล้วว่าเห็นบอดีใจเนาะ อีหลีครอบครัว อันดีเด่น แห่งชาติเด้อนี่คนทั้งโลกชื่นชมครอบครัวนี่แม่น แม่กุ้ง เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ไหนบึ้มบึ้มบึ้มอยู่ใจนั่นจะคล้องมาไล่ให้หมดทุกคนโอ้ขอยคือหมดถนอว่าสันดอกแต่ว่ากะเฮาให้หัวใจเฮาชื่นชมน้องเนาะ เฮาให้ใจน้องเฮาให้เต็มร้อยอยู่แล้วเออชื่นชมแม่พึ่งเงินบ่มีเงินแม่พึ่งก็ซอยแห้งเด้อเออเงินมันไปอยู่ในอันเก็บปลายทางเก็บปลายทางเบิดแหม ซอยแห้งอย่างไหนผู้ใดเข้ากลุ่มบ่ได้นี่บอกมาสิซอยมาสิซอยซอยเขาเขาของบ่ได้เป็นแอดมินเอ็ดอย่างเดียวแต่ว่าอยากให้เขาเจ้าได้เบิ่งนำแหมเอออยากให้เขาได้เบิ่งนำ แมน ขอให้รวยๆเด้อจะสั่งกาแฟอีกขอบคุณค่ะคุณแม่นวลจันทร์ขอบคุณค่ะ โอ้ยดีใจมากลูกสาวมาเข้าเข้าเข้าไลฟ์สดสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ เป็นอันบักม่วงหาวบักนาวโฮพุ่นน่ะกินอ้าปากสิอ้าปาก วาย กินบักม่วงหาวบักนาวโฮเอออีหลี ดีใจดีใจ เอฟ ซี ต่างประเทศอันมาดามทั้งหลายต่างประเทศพากันดีใจ ผมไปซีหาล้านผมบอกพี่น้องซีรีหาน่ะซีรีห้าน่ะเพิ่งไป search ดูป้าโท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 สะสะอ่อนดาวก็สิเป็นแค่อ่าน้องพอเพียงสวัสดี สวัสดีป้าจุ๋มสวัสดีค่ะ น้องพอเพียงมาแล้วค่ะน้ำหมูเสาว่ามีอย่างพี่น้อง แพ็คของแล้วตื่นแล้วค่ะนี่ ดีใจตัวเนาะเออดีใจนำคักนั่งยิ้มอยู่คนเดียว รางวัลของคนเก่งคนดีของ เอฟ ซี เห็นไหมคุณปะรินตา อ่าทวีทรัพย์ธาดาโอแมนจ้าใช่จริง ๆ ใครจะไม่ดีใจปลื้มใจ เห็นแล้วมันปลื้มใจเห็นแล้วมันอิ่มเอมใจเห็นแล้วมัน เออ มันบอกไม่ถูกมันบรรยายไม่ถูก มันดีใจกับน้องเขาจริง ๆ แบบด้วยหัวใจเลยพูดจากใจจริง ปานว่าเจ้าของได้เองผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตอดกดแต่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 สามเทือนแม่อู้ยคนลุก คนลุกอยากเป็นแม่แอนเด้อยากไปอยู่ในเหตุการณ์แอดมินคุณแม่แอนเอออีหลี แต่ว่าเขาเห็นซ้ำนั่นเขาได้อยู่ในกลุ่มไลฟ์สดเขากับภูมิใจแล้วเขาก็ดีใจน้ำนองเขา รอบสิบสามจะไม่พลาดแต่ว่าแว่วๆว่า ผู้ใดซื้อสิบสองรอบสิมีแถมพะนะ เออโอ้ยฝนกระตกลิ้นพี่น้อง อืมว้าวโดนบออยากไล่แม่พึ่งบอกาแฟท่านได้เบิด <laughs> พาไปชมต้นไม้อีกสิมีผู้ใดอยากเบิงบอ เออ ต้นไม้แห่งความโชคดี กินกาแฟจ้าคุณน่ะ กระโปรงรถก็เปิด รถลูกค้าก็เต็มอึ้งตึง ผู้ใหญ่บ้านคือสิบ่ได้สอมรถกับแม่พึ่งบ่คือจังไดเพราะว่ารถเพิ่นใหม่อยู่ <laughs> อยากให้เพิ่นแวะมาเด้ก็บ่ไกลกันเด้คลองหกกับคลองสองแหมเออ คลองหกอันบ้านแพ้วๆอยู่คลองหกบ้านแม่พึ่งอยู่คลองสองอันแล้วอยู่ลำลูกกาแม่พึ่งอยู่อัน แม่พึ่งอยู่คลอง คลองหยังคลองธัญญะจ้ะบ่ไกลบ่ไกล ขี่รถบ่น่าถึงครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีน่าจะฮอด เนาะบ่ไกลกันเด้ แต่ว่าก็บ่กล้าไปรบกวนเพิ่นดอกยามเพิ่นมาน่ะ เออ <laughs> เห็นเนี่ยฮู้ฮู้ฮู้แล้วก็ดีใจแล้วว่าเอออยู่ใกล้ๆกันน่ะสินะ อยู่ใกล้ๆกันพุ่นน่ะอุ้ยสิถือเลขให้โชคให้หมาน้ำกันเด้อผู้ใดเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านให้โชคดีให้โชคให้หมัน ร่ำร่ำรวยรวยเกาะบุญเกาะอันกุศลไปน้ำเพิ่นนั่นล่ะเออ เกาะบุญเกาะกุศลจ้าเฮงเฮงรวยรวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ขายดี อหย่างนี้ เออ แม่พึ่งขยันรวยรวยเด้อขอบคุณค่ะ แม่กุ้ง ขอบคุณค่ะนี่แหละก็เขาได้เลี้ยงลูกน้อยนี่แหละ ลูกสามคน บ้านก็เป็นเพื่อนเจ้าของนี่เพื่อนเซาด้วยจ้านี่เซาเพื่อนเพิ่นอยู่จ้ะ บ่มีบ้านบ่มีเพื่อนอันอยู่ดอกอยู่นี่เพราะบ้านอยู่กาฬสินธุ์เนาะบ้านอยู่กาฬสินธุ์ ก็สิไปเฮ็ดอันบ้านเฮ็ดเฮือนก็มีแต่บ้านพ่อบ้านแม่จ้ะ ไหนด ใครใครว่ายังไงบ้างเอาคอมเมนต์เลื่อนไม่ขึ้นแล้ว คอมเมนต์เลื่อนไม่ขึ้นอ่านไม่ได้โอ้นี่เด จ้าโอ้ยดีใจดีใจดีใจพี่น้องโบกมือทักทายทุกคนจ้าโบกมือทักทายทุกคน สิบเจ็ดล้านคนดูป้าดมือนี่คนเบิ่งหลายเว้ยอันว่าแม่เสียนมันคนอันเบิ่งไลฟ์สดเด็กแหมว่าแม่สิบ่มีคนเบิ่งแม่พึ่งกันไล่ว่าสิเอาคลิปไลฟ์สดไปตัดลง YouTube บ่มีบ่มีคลิปลง YouTube แหม ว่าสิเฮ็ดต้นไม้กับท่านได้เฮ็ดอยู่พี่น้อง ยามมื้อเช้าบ่มีหยังพี่น้อง แพ็คของแล้วตื่นแล้วก็นี่ ดีใจตัวเนาะเออดีใจนำคักนั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวรางวัลของคนเก่งคนดีของ เอฟ ซี เห็นไหมคุณปรินตา อ่าทวีทรัพย์ธาดาโอ้แม่จ้าใช่จริงๆใครจะไม่ดีใจปลื้มใจเห็นแล้วมันปลื้มใจเห็นแล้วมันอิ่มเอมใจเห็นแล้วมัน เออมันบอกไม่ถูกมันบรรยายไม่ถูกมันดีใจกับน้องเขาจริงๆแบบด้วยหัวใจเลยพูดจากใจจริง ปานว่าเจ้าของได้เองผู้ใหญ่บ้านแม่ตอนกดแต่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 สามเทือนแม่อู้ยคนลุกคนลุกอยากเป็นแม่แอนเด้อยากไปอยู่ในเหตุการณ์แอดมินคุณแม่แอนเอออีหลี แต่ว่าเขาเห็นซ้ำนั้นเขาได้อยู่ในกลุ่มไลฟ์สดเขากับภูมิใจแล้วเขาก็ดีใจน้ำนองเขารอบสิบสามจะไม่พลาดแต่ว่าแว่วๆว่าผู้ใดซื้อสิบสองรอบสิมีแถมพะนะ สิถือเลขให้โชคให้มาน้ำกันเด้อผู้ใดเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านให้โชคดีให้โชคให้มัน ร่ำร่ำรวยรวยเกาะบุญเกาะอันกุศลไปน้ำเพลินนั่นล่ะเออ เกาะบุญเกาะกุศลจ้าเฮงเฮงรวยรวยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้ขายดี อหย่างนี้ เออแม่พึ่งขยันรวยรวยเด้อขอบคุณค่ะแม่กุ้งขอบคุณค่ะนี่แหละก็เขาได้เลี้ยงลูกน้อยนี่แหละลูกสามคนนี่คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่พึ่งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ